ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ วันที่ 9 เดือนที่ 1 ในหัวข้อเรื่อง กล่าวยืนยันถ้อยคำแห่งความเชื่อ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 23 ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์ พี่น้องคะ สิ่งที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้น ทำให้คิดถึงสิ่งที่อับราฮัมทำว่าท่านไม่หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ท่านมีความเชื่อมั่นคง จึงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า โรมบทที่ 4 ข้อที่ 20 คุณถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าอย่างไร โดยผ่านทางการกล่าวยืนยันพระคำของพระองค์ การกล่าวยืนยันความยิ่งใหญ่ อำนาจ ความยิ่งใหญ่ และความรักของพระองค์ เมื่อเราพูดถึงการกล่าวยืนยันพระคำของพระเจ้า มีคนสงสัยว่า ฉันต้องพูดไหม ใช่ นี่เป็นหลักการของราชอาณาจักรที่ใช้เพื่อความรอด โรมบทที่ 10 ข้อที่ 9 ถึง 10 และทุกสิ่งทุกอย่างในมาระโกบทที่ 11 ข้อที่ 23 พระเยซูเจ้าตรัสว่า เจ้าจะมีตามสิ่งที่เจ้าพูด พี่น้องคะ จงเข้าใจสิ่งนี้ว่า คุณเป็นวิญญาณ คุณอาจอธิษฐานและร้องไห้เกี่ยวกับสถานการณ์หนึ่ง แต่ถ้าคุณไม่เป่าประกาศว่า พระคำพูดอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์นั้น ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จนกว่าคุณจะพูดในสิ่งที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับคุณ สิ่งนั้นก็ยังไม่ถูกสถาปนาในชีวิตของคุณ ฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 5 ถึง 6 กล่าวว่า เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่า เพราะฉะนั้นเราอาจกล่าวด้วยความมั่นใจ คุณอาจกำลังอธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงสถาปนาพระคำของพระองค์ ในชีวิตของข้าพระองค์ ในขณะเดียวกัน คุณก็เป็นคนที่สถาปนามันขึ้นมาเอง พระคัมภีร์กล่าวว่า พระยาเวห์ทรงดำรงอยู่เป็นนิจ พระวจนะของพระองค์ตั้งมั่นคงในสวรรค์ สดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 89 แต่คุณไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในสวรรค์ คุณอาศัยอยู่บนแผ่นดินโลก คุณต้องสถาปนาพระคำของพระองค์บนแผ่นดินโลก เมื่อพระเจ้าตรัส คุณก็สถาปนาโดยการป่าวประกาศในสิ่งเดียวกัน พี่น้องคะ คุณอาจหมกมุ่นอยู่กับหนี้สินและความยากลำบากในการหาเงิน แต่คุณควรพูดว่า ทุกสิ่งเป็นของฉัน ฉันมีทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิต และในทางของพระเจ้า พระเจ้าทรงสามารถทำให้ทรัพยากรทั้งหมดที่ฉันต้องการ และสิ่งอื่นๆมาถึงฉัน และพระองค์ได้ทำอย่างนั้น เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงดูของฉัน ฮาเลลูยา พี่น้องคะ จงป่าวประกาศดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง และด้วยจิตวิญญาณ จิตใจ และร่างกายทั้งหมดของคุณ รวมถึงสถานการณ์จะสอดคล้องกับการกล่าวยืนยันของคุณ จงปฏิเสธที่จะหงุดหงิด จงกล่าวยืนยันพระคำต่อไป การป่าวประกาศความเชื่อของคุณ ผลิตความเป็นจริงให้เกิดขึ้น จงปฏิเสธที่จะหวั่นไหว หลบเลี่ยง หรือโซเซ จงเข้มแข็งในความเชื่อ ด้วยการขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ร่วมกันนะคะ ฉันเป็นผู้ชนะตลอดไป ถ้อยคำแห่งความเชื่อของฉัน สร้างความเป็นจริงขึ้นมา ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร พงศ์พันธุ์ของอับราฮัม โลกนี้เป็นของฉัน ฉันมีชัยชนะเสมอ เพราะว่าฉันอยู่ในพระคริสต์ และพระองค์ทรงเป็นพระสิริแห่งชีวิตของฉัน ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงปฏิเสธที่จะหวั่นไหว หลบเลี่ยง หรือโซซัดโซเซนะคะ แต่จงเข้มแข็งในความเชื่อ ด้วยการขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า จงป่าวประกาศความเชื่อของคุณ ผลิตความเป็นจริงให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์